ได้มาแล้วนะครับ Insta สามหกศูนย์ X ห้า โอ้โห แกะดูกันหน่อย ว่าในกล่องนี้มีอะไรบ้าง แกะเถื่อนๆนะครับ แกะแม่งเถื่อนๆเงี้ย อื้อหือ อ้าว ขาด อืมอืม อืม อันนี้ได้มาตอนที่เขา ลดราคาหกทับหก นะครับ นี่ เขาก็แพ็คมาค่อนข้างดีนะครับ ร้านนี้เดี๋ยวจะให้พิกัดไว้อีกทีหนึ่งนะครับ นี่ก็คือเขาก็ใส่ตัวฟอยล์มาค่อนข้าง ดีครับ bubble bubble ไม่ใช่ฟอยล์ แกะ bubble กันต่อไปก่อน จึ๊บ ชึบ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  แกะ bubble แกะ bubble จึ๊บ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  คราวนี้ก็มาดูกันนะครับว่าไอ้ Insta สามหกศูนย์เนี่ย ในกล่องอ่ะมันมีอะไรบ้างนี่ครับ นี่ โอ้โห กล่องดูผู้ดีเหลือเกินนะครับ จับแน่นปากหนักอึก นี่ครับ Insta สามหกศูนย์ Think Bold แปลว่าอะไร คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ ครับ แกะยังไงดีเนาะกึ๊บนี้นะครับ อืม อ่า แกะพลาสติกออก คราวนี้เราก็จะมาดูกันนะครับว่ามัน ด้านในมีอะไรบ้าง อืม อันนี้แกะยังไงวะ อืม ดันออกไหมเนาะ เชียร์ไม่ใช่ น่าจะดันนะ อ๋อเฮีย มันเป็นกล่องพับครับ มันเป็นแบบนี้ นี่เป็นกล่องแม่เหล็กนะครับ ตอนแรกนึกว่าดันออกมา นี่ กล่องเนี่ยดู มันจะมีแม่เหล็กตรงนี้ ปึ๊บ อืม ดูดีมีชาติตระกูล แล้วก็มันก็จะในกล่องนะครับ มันก็จะมีตัวเป็น เอ่อ เป็นกล้องสามหกศูนย์นี่อันนี้ แปะซีลมาอย่างค่อนข้างเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ ในกล่องมันก็จะมี อันนี้มันเป็นคล้ายๆฟองน้ำครับ ที่แบบซีลมาอย่างดีนะครับ อันนี้ก็มีข้อความเขียนว่า every moment any angle no limit คอนเซ็ปต์เจ๋ง แล้วก็อันนี้ก็เดี๋ยวก่อนนะครับ อันนี้น่าจะเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งนะแกะดูครับ อ๋อ เป็นเคสยางนะครับ น่าจะเป็นเคสมาให้เรา นี่ ก็คือ อุ้ย ตัดแล้วกันนะ ชึบ มันก็จะมีเคสยางมาให้เรา อ๋อ ไม่ใช่เคสยาง มันเป็นคล้ายๆซองนะครับ ซองผ้าทำปกติ แล้วด้านในก็จะมี น่าจะอ๋อเป็นผ้าครับเนี่ยเห็นไหมครับ เป็นผ้า ผ้าเช็ด น่าจะเป็นผ้าเช็ดเลนส์ แล้วก็มีสาย Type C มาให้ครับ Type C ผมแกะให้ดูให้หมดนะครับ ว่ามันเป็นยังไง จึ๊บ กรรไกรก็ทื่อเหลือเกิน อืม นี่ครับ Type C อย่างนี้นะครับ อืม แล้วก็ อันนี้ก็น่าจะเป็นผ้า ฝือก่อนนะครับ มันไม่ต้องตัดนี่หว่าครับ นี่มันมี มันมีซิปตรงนี้นะครับ นี่ไม่ต้องตัดก็ได้ครับ ลอกออกได้เลย อืม นี่ นี่ครับ ผ้าเนื้อค่อนข้างดีมากนะครับ คิดว่าเวลามีคราบอะไรบนเลนส์เนี่ย น่าจะเช็ดได้ดี ครับ แล้วก็ อ่า นี่ นี่เรียงเรียง อืม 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 นี่ แล้วก็ไอ้กล่องนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ในกล่องก็น่าจะหมดเท่านี้นะครับ ก็คือมี มีสิ่งที่ให้มาก่อนนะครับ ผมเรียงให้ดู นี่ก็คือมีสิ่งที่ให้มาก็คือมีตัวของ ตัวกล้องเองนะครับ แล้วก็มีตัวผ้า ผ้าเช็ดเลนส์นะครับ แล้วก็มีซองมาให้เล็กๆนะครับ แล้วก็มีตัวของสาย น่าจะเป็นสายชาร์จนะครับ แล้วก็มีตัว user guide อ่า คราวนี้ก็ Open Box ก็จบประมาณเท่านี้นะครับ ของตัว Insta สามหกศูนย์ X ห้า นะครับ คราวนี้เดี๋ยวในคลิปถัดไปเดี๋ยวจะเอากล้องนี้ไปทดสอบให้ดูว่ามันถ่ายแล้วมันเจ๋งยังไงนะครับ ขอบคุณครับ